น่ารักมากเลย ทำไมมาเดินอยู่ตัวเดียว Det bara en stycken kling.
Ja, det brukar vara flera.
อ๋อ คือลุงบอกว่าปกตินี่กวางเขาก็จะแบบว่ามาหลายๆตัวนะทำไมมันมีแค่ตัวเดียว เป็นลูกกวางหรือเปล่า น้องน่ารักจังเลยอ่ะ กวาง มัน kan inte zoom mera มัน kan zoom bara en มันมองเห็นเหมือนกันนั่นน่ะเขาเดินเหมือนจะเดินไปที่แหล่งน้ำนะ เพราะทางที่เดินไปที่กวางเดินไปอ่ะเป็นทางไปแหล่งน้ำ อันนี้คือเหมือนที่พี่หมวงเก็บเอาไปทำชานะ มันชื่ออะไรเล็กจำไม่ได้ Vad heter den här klingen? Jag kommer inte ihåg. Så man kan göra te av den.
Mm. Jag kommer inte ihåg jag heller.
เดี๋ยวเล็กขึ้นชื่อให้อีกทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเล็กจะต้องหาเก็บสักวันหนึ่งนะคะ เห็นพี่หมวงเอาไปทำชาวันนั้นอ่ะ น่ากินมากเลย แต่วันนี้เล็กไม่มีอะไรมา เดินออกกำลังกายกับลุงเหมือนเคย ก็เนี่ย ดอกเขาน่ากินมากเลย เพราะว่าคนมีแฟนคลับพี่หมวงตั้งชื่อว่าเป็นดอก <laughs> ดอกบานไม่รู้โรย <laughs> บรรยากาศประมาณตอนนี้ประมาณ 6:45นะไปดูสิ กี่โมง กี่โมง เออ เล็กเดาถูกด้วยประมาณ 6:45มีเรือหนึ่งลำอยู่กลางแม่น้ำสงสัยตกปลา ร้อนมากเลยนะ ร้อนนะเนี่ย ร้อนมากๆเลยอ่ะ ร้อนแดด แดดแรง เป็นบึงนะ เป็นตรงนี้เป็นบึง หรือเรียกว่า sjö บุญ sjö
Brunnsjön.
บรุนขวน บรุนขวนลุงบอก โอ้จะบอกว่าแดดมันร้อนมากๆเลยนะทุกคนดูดิ ดูแบบว่าใบไม้ใบหญ้านี่เหี่ยวหมดเลยดู คือจะบอกว่าสวีเดนปีนี้ร้อนมากแล้วฝนไม่ตก เนี่ยเหี่ยวมากเลยอ่ะ ฝนไม่ตกเลย กลัวไฟป่าเหลือเกิน กลัวไฟป่าปีเหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็ไฟไหม้ป่าเยอะ ปีนี้ก็ถ้าเกิดฝนไม่ตกแบบนี้นะ โอ้ยแย่เลย
Inte ljung heller.
<laughs> ลุงกำลังสู้รบปรบมือกับ พวก
Vad heter liten fluga?
อะไรนะ ตัวอะไรนะ มันคล้ายๆยุงอ่ะ แต่มันไม่ใช่ลิ้นนะตัวลิ้นตัวไรอะไรอย่างเงี้ย มันมาเกาะขากัดเจ็บมากเลยอ่ะ สวยมากเลย พระอาทิตย์สาดแสงลงมาหาแม่น้ำนะ
Jättemycket här.
สวยมาก ปะ ให้ดูแม่น้ำนิดหน่อย ปกติเนี่ยช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยเขาจะมีฉลองวัน Midsommar นะ ปีนี้ก็คือไม่มีนะ งดไปหมดทุกอย่างเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่เขาลาพักร้อนช่วงซัมเมอร์เขาจะทำอะไรกัน แบบ
Varm det var kling.
เล็กเจอหนอนน่ะหนอนเกาะอยู่ต้นตำแยอ่ะ หนอนอะไรไม่รู้ หนอนผีเสื้อไหมอ่ะ ไม่ค่อยเห็นนะ เห็นไม่ค่อยบ่อยนะหนอนอ่ะ เกาะเต็มขาเลย เป็นเหมือนพวกตัวลิ้นตัวอะไรอะไรที่เขาเรียกอ่ะ ที่มันเกาะอยู่กับตาม ที่มันชอบดูดเลือดสัตว์อ่ะ ลุงบอกว่าลุงชอบกุหลาบนี้มากเลย เลยบอกว่ามันทำช้าได้นะลุง När man kan göra te av blommor.
Kan man det?
เคยเห็นน้องหน่อยที่ น้องหน่อยลองรู้ดูเที่ยวอ่ะ ที่ว่าพาเพื่อนไปเก็บอ่ะ ชื่อ เพื่อนที่ชื่ออิ๋วกับเพื่อนชื่ออะไรนะ น้องหน่อยที่อยู่เดนมาร์กอ่ะ เฮ้ยหนอน นี่ไง ใคร เดี๋ยวนะ เล็กจะให้ดู พี่ตาหรือใครนะ พี่ตา เล็กเจอหนอนแก้วแล้ว พี่ตา เล็กเจอหนอนแก้วแล้ว
Ja. Han såg arg ut.
ไม่รู้ว่าพี่ตาได้ดูคลิปนี้หรือเปล่า พี่ตาถามว่ามันมีหนอนแก้วไหม พี่ตากลัวมากเลย กลัวจนนอนไม่หลับ เดี๋ยวทำ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ถ้าเกิดพี่ตาดูใส่นอนไม่หลับแน่ๆเลย พี่ตาเห็นไหมมันเขียวเหมือนใบไม้เลย หนอนแก้ว ผักกาดสนิม ผักกาดสนิมเต็มเลย เซ่ดูไหม บ้านนี้ก็ชอบดอกไม้สีม่วง แอบถ่ายดอกไม้เขาก่อน สวยมากเลยอะ สวยสวยจริงๆ เล็กก็ชอบดอกไม้สีม่วงนะ ลุงเดินตรงแน้งตรงแน้งตรงแน้งไปนู่นแล้ว ทำไมไม่ยอมโฟกัส นี่ไงโฟกัสแล้ว เนี่ย แล้วเขาก็จะแตกออกมาอีกรอบๆเนี่ย สวยมาก พุ่มที่อยู่หลังบ้านเล็กนี่บานนานมาก ดอกหอมมาก เนี่ยบานนานมาก สวยมากเลยอ่ะ สวยจริงๆ แต่ว่าเขาก็เริ่มร่วงเยอะแล้วค่ะ อยู่กับพื้น ปีนี้ดอกดกดก โอ้โห ลุงนี่เร็วมากเลยไปเอาน้ำมาให้ละ สู้ Tack Linn.
Varsågod.
อ๋อ แดดส่องหน้า
อร่อย
Nej, jag gillar inte kallvatten.
Jättegott.
เปรี้ยว แต่อร่อย เห็นพี่หนิงที่อยู่เยอรมันอ่ะ เก็บไปทำ กินกับ น้ำจิ้มกะปิอ่ะ อร่อย อร่อยอ่ะ ดิ เต็มเลย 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 เยอะมาก ปีนี้เยอะจริงๆ พาลัดดามาดูผักกาดสนิม
นี่พี่เล็กเขา นำเสนอผักกาดสนิมค่ะ
เล็กจะเก็บผักกาดสนิมไปกินกับส้มตำนะ เพราะว่าต้มเส้นขนมจีนไว้ แต่ว่านึกออกว่ายังไม่มี
อืม
ผักกินกับส้มตำพอดีน้องรัตดามาหาก็เลยชวนออกมาดูสวนผักกาดสนิม
เออ จ้ะ ไป summer เด ไป summer เดอันนี้ summer 2 อาทิตย์จ้ะ
ยอดอ่อนก็ยังมีอยู่ยังไม่แก่ยังไม่แก่
เออกลับมาหาพี่2 อาทิตย์แล้วก็ไปหาพ่ออีก1
ถึงยอดจะเล็กนะแต่ก็ โอเคนะ อุ้ยรถไฟมา
โอ้พี่
โอ้ยตรงนี้ยังอ่อนอยู่เลยทุกคน
เพื่อนมาเดือน 11
ถึงต้นจะเล็กแต่เขาก็อ่อนนะคะ
เหนื่อยมาก
เด็กก็ เก็บไปตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะ แดดร้อนมาก
เหนื่อยเพราะว่า มันก็หลานก็จะ
โอ้ยนี่กำลังดองเลยนะคะก้านแบบเนี้ย เดี๋ยวตอนเย็นๆเล็กมาเก็บใหม่ดีกว่า
ก็พอดีว่า
อันนี้จะเก็บแบบไปทำกินกับส้มตำก่อน
มาไงวันที่18เนี่ย
เพราะว่าก้านเล็กๆที่แบบว่ายังไม่บานอ่ะมันเขากำลังดองเลยนะคะ
โอเค
อย่างเช่นแบบเนี้ยเนี่ย
โอเค จ้า เออมันหาไม่ทันแล้วตอนนี้น่ะ โอเคจ้าเดี๋ยวค่อยคุยกัน
มาลีทำไมเธอตัดหญ้าบ่อยจังวะ
ค่ะ
ทำไมตัดบ่อยจังวันนั้นเธอก็ตัดไปแล้วนะ บ้า
เขาออกกำลังกายทางอ้อมแล้วนะ <laughs> จ้า โอเคเดี๋ยวคุยกันค่ะสวัสดีค่ะ
อ้อมันเอาจริงๆแล้วนะบ้านมันอะ มีแต่มันอะดูแลบ้าน
เรื่องตัดหญ้าเลยหนู
เพราะ ว่าแฟนเขาทำงานอะเขาไม่มีเวลาเลยอะ
อืม
อะไรพวกอะไร
พวกต้นไม้ดอกไม้พวกอะไรเงี้ยหนูเป็นคนดูแต่หญ้าหนูไม่ตัด
พี่ไม่ทำอะไรเลยให้ลุงทำอย่างเดียว <laughs> ดูลุงดูแลสวนก็ ตัด นู่นตัดนี่ให้ลุง
แต่มันก็อ่อนอยู่นะเนี่ย
พี่ว่าจะเก็บดองมันดองอ่ะดองอร่อยมากเลยนะ
เหรอ
แต่พี่ดองครั้งที่แล้วมันเกลือมันน้อยไปอ่ะมันเน่าอ่ะ
เออ แล้วดองคราวนั้นล่ะที่หนูทำให้ดู
โอ้ยอร่อยอัน ไอ้ผักเสี้ยนอ่ะได้อยู่
อืม
มันเน่า
แล้วก็ชิมดูก่อน ชิมหนูว่ามันไอ้ข้าวตัวข้าวอะไรที่ทำให้มันเปรี้ยวมันไม่น่าจะเป็นน้ำข้าว น้ำข้าวมันอาจจะเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็ได้
หรือว่าพี่ใส่ผงชูรสไปปะมันก็เลยไอ้นี่
ใส่ผงชูรสด้วยบ่คะ
เหี่ยวสิแล้วแช่ไว้มันก็แก่ขึ้นแก่ขึ้นไง
เหี่ยวเสร็จแล้วเราก็ทิ้งเลยค่ะ
อันนี้มันเก็บไปแล้วก็ไปทำกินเลยอย่างนั้นถ้าเกิดว่าแช่น้ำไว้มันก็แก่ไปเรื่อยๆไงเธอ
ไปกินที่บ้านมั่งเหรอ เห็นมันเริ่ม
พี่ลองแบบไม่ลอกเปลือกออกมันก็จะขมหน่อยอ่ะ
มันก็ขมอยู่แล้วนี่ถ้าเราเก็บตอนนี้เนี่ยขม
ขม ขม
เหรอ
ถ้าเกิดแกงอ่อมมาอร่อย
เออจริงด้วยทำเป็น
เพราะแกงอ่อมมันต้องขมๆหน่อยๆใช่ปะล่ะ
อืม
วันนั้นพี่ก็เก็บยอดเก็บดอกมันไปแกงอ่อมอร่อยจะตาย ใส่ไก่
เอา
นั่นไงนั่นไงก่อนนั่นไง
ก้อนไหนอ่ะก้อนนี้บ่
นู่นน่ะ ไปเก็บดิไปเก็บดิ
เอาไปไป
ไปดิไปดิเดินไหวไหม เดินไหวไหมมาสั่น
เฮ้ยมันแก่ไหมเนี่ย
ไม่ถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อย เนี่ยต้นเนี้ย ถ้าเกิดเราไม่หักเขาอะ แขนงมันก็ไม่ค่อยออกไง แต่ว่าดอกเนี่ยก็ยังไม่แก่นะแกงอ่อมอร่อย
ทำแกงอ่อมบ่
พี่เก็บไปแกงอ่อมเมื่อวานก่อนนี่ ไปเก็บก้อนนั้นไป
นี่ไง มันยังไม่นี่
นั่นพี่ถ่ายให้เธอเก็บเนี่ย
โอ้ยมันแข็งพี่
อ้าวทำไมมันเหนียวอ่ะ
มันแข็ง
คนสวีเดนเขาใช้ดอกไอ้เนี่ยดอกตูมๆอย่างเงี้ยแทนบรอกโคลี่เธอ
เหรอ มันเก็บได้ไม่ยาวนะเพราะว่ามันแข็งแล้ว
อืม
เดี๋ยวไปลองอีกทีกัน
นี่ไงคะแนนเนี่ย นั่นน่ะ
มันเหนียวแล้วพี่เล็ก
เอาคือเหนียววะ ไม่มันเหนียวอ่ะ โอ้ยตำแย ระวังตำแยตอดเด้อ
ก้านมันก็ใหญ่อยู่นะพี่เล็กที่เก็บมันไปด้วย
พี่ว่าแดดมันแรงแหละมันเลยเหนียวเกี่ยวไหม
มันก็น่าจะเกี่ยวนะ
เออว่ะเหนียวอ่ะ
มันเหนียวแล้วเนาะ
ไม่เหนียวว่ะ
คุณเธอเขาเอาขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนเสร็จโคกินข้าวตากข้าวให้ด้วย พี่ทำกี่พี่ทำกี่
อันนี้คือหญ้าหวานนะคะหญ้าหวานมาเจออีกแล้ว
เออ
เดินมาเจอข้างทาง ดอกเขาเป็นสีเหลืองนะคะ
มันไม่ร้ายหรอกเพราะว่ากว่ามันจะปั่นเออเพราะมันปั่นแล้วมันยังไม่ปั่นแห้งไงมันไม่เสียงดังหรอก พี่ทำ
จะไปกินกับส้มตำ
แต่มันตอนนี้แต่ตอนเย็น เดี๋ยวหญ้ามันตาย